ครับก็สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นักสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับที่ติดตามรับชม คลิปพระเครื่องนะครับ ของประภาสขอบพิมายนะครับ ทางช่องยูทูบเบอร์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีนะครับหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ล็อกเก็ตหยดน้ำนะครับล็อกเก็ตหยดน้ำหลวงพ่อสด นะครับ หรือ พระมงคลเทพมุนีนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ครับสำหรับ ล็อกเก็ตหยดน้ำองค์นี้นะครับก็ได้มานานแล้วนะครับ เยี่ยมเงินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ สำหรับล็อกเก็ต เดี๋ยวนี้นะครับไม่ แบ่งปันนะครับ เก็บไว้นะครับ เพราะว่าหายากนะครับสำหรับ พระเครื่องหรือ เครื่องรางของขลังของ หลวงพ่อสดนะครับหายากนะครับ ก็ขออภัยนะครับ <laughs> ครับ มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นบุญตานะครับสำหรับท่านที่ยัง ไม่มีนะครับยังไม่ได้มีสะสมนะครับ ท่านที่มีนะครับก็ เก็บไว้ ไม่ยอมออกมาโชว์นะครับ เนื่องจากว่า หายากนะครับ กลัวเพื่อนๆขอแบ่งปันนะครับ <laughs> สำหรับ ผมมีแล้วนะครับผมก็จะเอามาโชว์นะครับ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไม่เป็นบุญตานะครับที่ได้ชมกันนะครับ เนื่องจากว่าหายากจริงๆนะครับไม่ได้พูด โกหกนะครับไม่ใช่ พูดมั่วๆนะครับเรื่องจริงนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสดนี่หายากจริงๆนะครับ ของแท้ๆนะครับ ก็ไปอยู่กับเซียนใหญ่แล้วนะครับส่วนมากก็อยู่กับเซียนใหญ่นะครับ ราคาก็พุ่งกระโชดนะครับ ทุกวันนี้ก็มีปลอมแปลงมาเยอะนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับสมเด็จ ด้านหลังที่เขียนว่า ภาษา บาลีหรือภาษา พระนะครับก็ จะอ่านว่าพระธรรมขันธ์นะครับ4ตัวนะครับ ด้านหลังครับมีทั้งยันกลับและยัน ตรงนะครับ สำหรับ นะครับ ดังมานานครับสำหรับ สมเด็จนะครับ รุ่น1ถึงรุ่น3นะครับ แต่ก็ไม่ทราบได้ครับว่าเป็นรุ่นไหนครับที่โดนปลอมแปลงเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าทำง่ายครับ ทำง่ายแล้วใส่ ข้าวหม้อข้าวนะครับหม้อข้าวไฟฟ้านะครับ มันมีข่าวเกี่ยวกาวอยู่พักใหญ่นะครับสำหรับ พระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับ พระของขวัญนะครับที่ปลอมแปลงกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับสำหรับท่านใดที่ เช่าบูชา ก่อนเช่าบูชาต้องดูให้ดีนะครับว่า เนื้อลักษณะไหนนะครับ ช่วงประมาณ 30 พ.ศ. 30 กว่าๆนะครับพ.ศ. 2530 กว่าๆนี่นะครับดังมากนะครับที่ มีการปลอมแปลงนะคนทำมาแฉเองนะครับ วงการนะครับวงการพระเครื่อง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ก็ กดพิมพ์นะครับมีพิมพ์ได้พิมพ์มาจากวัดนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดนะครับ นี่ข่าวนะครับข่าวที่เล่ามานะครับ แล้วก็กดพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปข้าวกับหม้อ หุงข้าวไฟฟ้านะครับ ทำให้มันเหมือนแท้นะครับเนื้อนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับไม่รู้รุ่น1รุ่น2หรือว่าเป็นรุ่น3นะครับ รุ่น3ไม่ดูง่ายนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ก็พูดผิด ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ยังไม่คล่องนะครับในการพูดในการบรรยายนะครับ บางครั้งบางคราก็ตะกุกตะกักนะครับเนื่องจากต้องคิดนะครับ <laughs> จะพูดยังไงนะครับ เนื่องจากไม่มีการเตรียมการนะครับ ลงคลิปก็เดาก็นึกเอานะครับนึกเอาพูดตาม ที่รู้มานะครับ บางครั้งบางคราวก็ลืมนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืม ลองทักเข้ามาดูนะครับ แต่เป็นที่หวงแหนอย่างเป็นที่สุดเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หวงมากนะครับ เคยมีรุ่นหนึ่งนะครับ เคลือบเชลกนะครับ แตกครับ แตกไม่ใช่แตกละเอียดครับแตกหักนะครับ ก็เลย รู้เท่าไม่ถึงการนะครับช่วงนั้น ยังไม่รู้เรื่องนะครับ ยังไม่รู้เรื่องพระเครื่องเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เอาไป ทิ้งนะครับทิ้งที่วัดนะครับ ใต้ต้นโพนะครับ สุดท้ายครับ ก็คงต้องโดนน้ำนะครับน้ำฝนน้ำอะไรก็อาจจะละลายหมดแล้วนะครับ ก็ไปทิ้งหลายองค์ครับที่หักชำรุดนะครับ ตอนนี้ก็โดนแมคโครโดนรถแทรกเตอร์นะครับ ถ่ายเรียบร้อยปรับพื้นเรียบร้อยแล้วครับที่วัดนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งพิมพ์ที่5นะครับ ซุ้มแบนนะครับกว้างนะครับซุ้มแบนนะครับตรงนี้เกือบชะแลกนะครับ ชะแลกมีรอยร้าวนะครับ เนื่องจากความเก่านะครับ ก็จะมีเลขยันนะครับด้านหลังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับ